ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ แพลตฟอร์มตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยค่ะ ก็จะมี Facebook มี ไอ จี มี YouTube มี TikTok เนาะ แล้วก็มีอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวค่ะ บริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูได้เลยนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปอันนี้ค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวน วันนี้ก็จะเพิ่มอัน หนึ่งพัน วิวไปเลยเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ หนึ่งพัน วิวนะคะ เพิ่งอยู่ที่ หนึ่ง บาทกว่าๆเองนะ ก็ถูกมากๆเลยค่ะ แล้วกดส่งตรงนี้เลยนะคะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้เข้ามาใช้บริการใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด สาม ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดจ่ายตรงนี้เลย แล้วก็สามารถบันทึกรูปไปนะคะ แล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วก็กดจ่ายตรงนี้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะ อันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะ สีส้มๆตรงนี้เนาะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปนะคะส่วนสีเทาๆข้างล่างตรงนี้เนาะก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์นะคะ ออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ ไปดู ยอดวิวของเรากันเนาะ ก็คลิปวิดีโออันนี้นะคะ ยอดวิวก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก วิวนะคะ ตรงนี้นะ เห็นกันไหมเอ่ย อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดวิวของเราค่ะ จากเมื่อกี้เนาะมีแค่ หนึ่งร้อยสิบหก วิวเองนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า วิวกันเลยค่ะ ก็แทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยเนาะ สั่งซื้อแค่แป๊บเดียวเองยังไม่ถึง สองถึงสาม นาทีเลยนะคะ เขาก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะ ก็หากยอดขึ้นเกินไปเมื่อกี้เราเพิ่มไป หนึ่งพัน เนาะ แต่ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีค่ะ เขาก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเราก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะคะ